อ่ะเหยียดเข่า งอเข่าเหยียดเข่า งอเข่า มันจะได้เสียงกึกกึกในเข่าใช่ไหม
ใช่
อ่ะเหยียดเข่าค้างไว้ฮะ สังเกตนะฮะผู้หญิงนะส่วนใหญ่เนี่ยเข่ามันจะเบียดเข้าในข้างเนี้ยตรงกว่าเขาบอกเสียงข้างเนี้ยดังกว่า สะบ้าคนเราเนี่ยมันเกาะมาจากสะโพกตรงนู้นเนี่ยแนวมันจะเป็นมุมนี้ แล้วมาถึงตรงนี้แล้วมันการที่เข่ามันเอียงออกนอกเนี่ยนะมันจะมาเกาะอย่างนี้ทำให้ข้อสะบ้าพอเวลางอเหยียดอ่ะไหนลองงอเข่าสิฮะ เหยียดเข่าสิฮะเนี่ยได้ยินเสียงคืดๆตลอดเวลานะมันเกิดการขยับถูแบบผิดปกติมันจะไปถูกับขอบกระดูกแทนที่มันจะอยู่ในร่องแต่อย่างเงี้ยอันนี้อยู่ในร่องมากกว่าทีนี้คนที่มีเสียงในเข่านะฮะให้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดนี้ เพื่อที่จะดึงกระดูกสะบ้ามันเข้ามาตรงนี้ เพราะการที่แนวของเชือกอะกล้ามเนื้อมันดึงไปทางนู้นดึงมาทางนี้มันดึงออกไงเราต้องฝึกกล้ามเนื้อมัดนี้ให้ดึงเข้าเสียงมันจะเบาลงและออกกำลังกายกล้ามเนื้อสะโพกนะครับโดยการใช้เครื่องหรือยางก็ได้ rubber band อะ รัดไว้แล้วก็ถ่างออกเกร็งไว้กล้ามเนื้อสะโพกมันจะแข็งแรงขึ้นเสียงในเข่ามันจะลดลงนะครับ